ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมไมฮาริสวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Granny โหมด Extreme ไม่จกตานะฮะดู อ่านดูดีๆนะ Extreme นะ โอ้โหไปเราไปเล่นกันเลย โอ้ย ฉันมาอยู่อะไรในนี้เนี่ย ได้ข่าวว่าผีดุมากเลยนะ โอเคมาแล้วมาแล้ว แล้วก็เดินไปนะ นี่ มาตรงนี้ดูนี่มีอะไร คีมีฟันเฟืองสีแดงนะฮะ ดีอยู่ดีอยู่ เฮ้ย ออก โอเค ต้องระวังดีๆนะครับ เวลาเราเดินเนี่ยมันจะมีเสียง คีในนั้นมี car key ทำเสียงมันมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ล่อมมาตรงนี้นะ จึบ เคมีฟันเฟืองสีแดงอ่อนนะฮะ แล้วก็จะไปเอาของข้างบน เอา car key ก่อน อันนี้คือ trick นะครับ ก็คือเราต้องทำเสียงตรงนี้นะ อิดอิดนิดตรงนี้ แล้ว Granny มันก็จะเข้าไปในห้องนั้นนะฮะ ให้เราหลบแบบ ให้มันเห็นแค่รอยดำของประตูก็พอนะ เนี่ย เราก็จะเห็น Granny นิดนึง แล้วเราก็ปิดประตูวิ่งขึ้นไปเลยฮะ อันนี้จึ๊บโอเค ปิดประตู แล้วก็เอา car key มา ในนี้มีอะไร ดูสิ โอเค มีค้อนนะทุกคน ดีดีจะล่อ Granny เข้ามาในนี้นะฮะ เฮ้ย ค้อน โอเค ให้เราหลบตรงหลังประตูนะ ให้มันมุมสุดเลยนะ เดี๋ยว Granny เห็น โอเค Granny มาแล้วทุกคน แล้วก็ให้เราเนี่ยรีบปิดประตูเลยนะ ปิดไม้ด้วย เปิดสวิตช์จึ้ม โอเค แล้วเราก็จะเอาค้อนไปต่อข้างบนนะฮะเฮ้ย ระวังกับดักด้วยนะโหมด Extreme เนี่ย มันจะมีกับดักเยอะเป็นพิเศษเลยนะทุกคน จึบจึบโอเค มีกุญแจเปิดห้องนะทุกคน ผมได้เดินมาตรงนี้แล้วก็เจอกับอาหารอีกานะ ผมก็จะเอาไปให้อีกานะ แต่ผมสอนทุกคนนะว่าเราจะมีวิธีเอาไปยังไง ก็คือมาตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็โยนอาหารเข้าไปในนี้นะ มันจะไม่มีเสียงนะทุกคน จึบ ในนี้มีอะไร มีไม้ มีโค้ด เอาโค้ดก่อนดีกว่า จึบ ไหนๆก็จะผ่านทางประตูแล้ว มาตอนนี้ผมจะเอาอาหารอีกาไปให้อีกาแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าอีกามันจะให้อะไรเราเหมือนกัน อ่ะ เราไปดูกันเลย จึ๊บ โอเค ในนี้มีครีมนะทุกคน ผมแนะนำนะ เวลาเล่นโหมด Extreme เนี่ยให้เราปิดประตูทุกบานที่เราเดินผ่านเลยนะ เพราะว่ามันจะไอ้นั่น ลดเวลาการเดินของ Granny มาหาเรานะ นี่มันอยู่ข้างบนแล้วนะ จะล่อคุณยายมาเปิดห้องตรงนี้ให้เรา มา เรามาดูว่าในนี้จะมีอะไร อื้อหือ มีเนื้อ อย่างเค็ม รอก่อน รอก่อน โอ้โห Granny โคตรเฉียดฉิวเลยเมื่อกี้อะเห็นไหมทุกคน โคตรใกล้ มา ผมจะเอาไม้ตัดแล้วนะทุกคน จึ๊บ รีบเปิดประตูเร็ว ก่อน Granny จะมาถึง จึ๊บจึ๊บเร็ว เปิดประตู เฮ้ย เร็วกว่านี้ดิ โอเค บอกเลยนะ ถ้าใครไม่ชำนาญพออาจจะเล่นโหมด Extreme ไม่ผ่าน โอ้โห ผมจะผ่านทางประตู ไม่ได้ผ่านทางนี้ ผมจะเอาค้อนไปทุบไอ้ตรงไอ้ห้องอีกานั่นนะฮะ ขอมันของดีได้ไหม จึบจึบจึบมาดูดิ โอ้โห ไม่ได้อยากได้เลย ตอนนี้ผมได้มาเปิดไอ้ตรงห้องแมงมุมแล้วนะ เดี๋ยวรอได้กุญแจนะ เดี๋ยวผมก็จะเอากุญแจไปเปิด มา ได้กุญแจแล้ว เราจะรีบวิ่งไปตรงนี้เพื่อมาเปิด จึ้ม โอเค แค่นี้ก็สลบไป 15 วินาที ไม่เรียกว่าสลบได้ไหม เรียกว่ากระพริบตาดีกว่า เร็วขนาดเนี้ย ลงไปเลยดีไหมวะ ลงไปเลย โอเค บอกเลยว่าโคตรน่ากลัวทุกคน เดี๋ยวผมจะเอาวาล์วเนี่ยไปเปิดก่อนนะ เพราะว่าผมจะไม่ได้ผ่านทางนี้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านทางไหนอ่ะ เพราะว่ามันยากนะทุกคน ปึ๊บ โอเค เปิดวาล์วแล้วก็มาดูตรงนี้สิ มีอะไรไหม ผมไม่มีเลย เดี๋ยวผมจะไปห้องวาล์วดีไหมวะ เฮ้ย ไปเลยก็แล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลา ในนี้มีอะไร โห ได้ที่หมุนๆนะฮะ หวังว่ามันจะไม่เห็นนะ โอเค จึบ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 ผมจะลงไปเลยนะ เฮ้ย Granny Granny เฮ้ย เอา เอาผมจะหาไอ้ที่หมุนๆนั่นนะว่ามันอยู่ไหน เอ้า ทำไมไม่เห็นวะ มันอยู่ไหนนี่ เดี๋ยวว่าอยู่ในนี้ หรือว่าเราต้องกลับไปใหม่ ตอนนี้ผมได้ลงมาเนี่ย แล้วก็เจอไอ้กุญแจธนูนะ ซึ่งโคตรดีเลยทุกคน นี่แหละตัวเดินเกม เร็ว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 เฮ้ย เอ้า มันอยู่นี่ เฮ้ย มันบั๊กมาดีได้ไงวะทุกคน ผมจะเอาไอ้ที่หมุนๆเนี่ยไปเปิดก่อนนะทุกคน ไปหมุนว่าเราจะได้อะไร ผมหวังว่าจะเป็นพวกแตงโมไม่ก็ของดีๆนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บได้โปรด ได้โปรดเถอะ เอาของดีมาให้ผม อย่าเอาของเกลือ โอเค เราได้แตงโมนะ ของเต้เฟนไฟเยอร์นะ มา เรามาดูกันว่าในนี้จะมีอะไร มีหัวเทียนนี่ฮาเลยนะ จึ๊บ โอเค สวยสวย สวยมากเลยตอนเนี้ย ว่าเราได้กุญแจสีน้ำเงินนะ เป็นตัวเดินเกมหลักเลย อันนี้ แล้วก็กุญแจสีน้ำเงิน จึ๊บ โอเค ตอนนี้เราได้หลายอย่างแล้วนะ โอเค เราได้มาแล้ว รีบวิ่งเร็ว รีบวิ่ง รีบวิ่ง ก่อนคุณยายจะมาถึง ฮึบ โอ้ย ตามติดตูดมาเลย ยิงเลย โอเค แล้วผมจะวิ่งไปอีกทางหนึ่ง โอเค ยิงเรียบร้อยนะ จึ้ม 15 วิ รีบเก็บลูกธนู ก็รีบวิ่ง รีบวิ่งมายิง โอ้ย ติดกับดักอีก ตัวเดินเกมเหมือนกันอันนี้ เรายิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาหลบอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะ เพราะ Granny เนี่ยมันค่อนข้างจะเกิดเร็วมากเลยนะ มา เรามาไข เอ้ย เอาลูกธนูก่อนดีกว่า เอาลูกธนูนะทุกคน แล้วก็รีบวิ่งไป ขออภัยในเสียงรบกวนนะ ข้างบ้านไม่เคยอยู่สงบเลย ตอนนี้ผมเอาไขควงมาแล้วนะ ผมจะรีบวิ่งไป ก่อน Granny มันจะมาถึง เร็ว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  โอเค ทันนะฮะ มา เราจะมาไขกันนะว่าในนี้จะมีอะไร จึ๊บ จึ๊บ มีกุญแจสีเขียว โอเค อันที่หนึ่ง อันที่สองนะทุกคน โบ๊ะ โอเค สวย ได้ master key ตอนนี้เราผ่านแล้วนะทุกคน ผ่านได้ไหม ไม่รู้ เดี๋ยวต้องเอาไขควงมาไขไอ้ตรงนี้ก่อนนะ รอก่อนนะทุกคน โอ้โห เอื้อมไม่ถึงนะ ไขควงอยู่ตั้งไกล ยิง Granny กันทุกคน ตึม แล้วก็ไป เล่นจนเริ่มสุดแล้วนะ วิ่งไป วิ่งไป ก่อน Granny จะมาถึง หวังว่ามันจะยังไม่เกิดนะ มาหลบนี่ก่อนดีกว่า ผมว่าไม่ทันว่ะ เฮ้ย เฮ้ย กล่องบ้านี่ มา รีบมาธนูแล้วก็รีบวิ่งไปนะ โอ้ย โอ้ย Granny เฮ้ย ยิง โอเค วัดเลยนะ ถ้าเราไม่ทันเนี่ย เราวัดเลย ยังไงช็อตเมื่อกี้ถ้าผมหนีมันก็ไม่ทันนะ มา ตอนนี้มันมีกับดักอยู่ข้างหน้าแล้วแบบผมกำลังจะไปทางนู้นพอดีไง ผมก็ไปไม่ได้ โอ้โห Granny โคตรน่ากลัว เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวผมก็จะเดินไปอีกทางหนึ่งนะ อุ้ย Granny มันเดินมาทางเนี้ย ดูดิ โอ้ ไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวผมจะเดินไปอีกทางหนึ่งเลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา รีบวิ่ง รีบวิ่ง จุ่มจุ่มจุ่ม ก่อน Granny จะมา เฮ้ย ทันไหมวะเนี่ย ต้องดูกับดักให้ดีด้วยนะทุกคน โอเค ทัน ทัน มา เรามาไขกันนะ โอเค จึ๊บ จึ๊บ เอา จึ๊บ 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 แล้วก็เปิดคันโยกนะฮะ โอเค ตอนนี้เราเหลือ master key อันเดียวที่เราต้องเอาไปเปิดนะ รีบวิ่งเร็ว รีบวิ่ง เดี๋ยวผมล่อคุณยายมาตรงนี้ก่อน มา เหลือ master key อันเดียว เราจะผ่านแล้วนะ โอเค วิ่งไปกัน สาม สอง หนึ่ง จึ้ม สวย เราผ่านแล้วทุกคน โอ้โห กว่าจะผ่านได้ เล่นตั้งนาน ผมบอกเลยนะว่าโหมด Extreme เป็นอะไรที่โคตรยากเลย จบเกม แฮ่ เอาล่ะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะ แล้วถ้าใครอยากให้ผมสอนเล่นโหมด Extreme เนี่ย ก็คอมเมนต์มาเลยนะทุกคน สำหรับคลิปในวันนี้ บ๊ายบายครับผม